สวัสดีค่ะ FC ทุกทุกคนค่ะ <laughs> สัญญาบ่เป็นสัญญาเนาะค่ะ สายาเป็นสายันเลย โอ้ย มันสิยากไปนาตัวนี้ ค่ะ FC บางคนโทรมาหาป้าไปไสป้าดวงเฮงไปไสว่าซั่นป้ากุลไปทางไหนว่าซั่นว่า หลายมื้อแล้วค่ะ หลังจากที่ไป เฮ็ดนามาค่ะ รถก็ตายเพราะรถบ่ได้ไปไสค่ะ รถก็ตายเพราะรถมันก็ตายดูแต่ค่ะ มันสิย่างอยู่บ่อีเขียวนี่มันสิย่างอยู่บ่มันก็ตายนำแท้ หมดไปหลายบาทอยู่ค่ะบ่ได้ไปไสคันถ่ายแล้วก็บ่ได้ไปลงคลิปค่ะ FC เพราะว่าเน็ตอยู่บ้านป้าบ่มี มีแต่เน็ตในอันโทรศัพท์ซื่อๆมันช้าค่ะ มันลงช้าก็เลยบ่ถ่ายเลยค่ะ ไปไสบ่ได้ติดเกาะอย่างใหญ่ค่ะ <laughs> ขอโทษขออภัย FC ค่ะ โทรมาหาป้ากุลไปไสเฮ็ดสวนบ่น้อบ่ค่ะบ่ได้เฮ็ดค่ะบ่ทันเฮ็ดค่ะบ่ทันเฮ็ดสวนน่ะบ่ทันเฮ็ดดอกค่ะ รถพัง สร้างก็สร้างยากยาก สร้างก็งานหลายค่ะ สร้างซ่อมรถก็ได้งานหลาย เพิ่งสิซ่อมหัวก็แล้วค่ะ มันเริ่มสิสูนแล้วนี่บาดนี้คนนี่ แต่ว่าอดเอาค่ะบ่ยอมหาคันใหม่ค่ะ <laughs> ขี่เก่าๆนี่ล่ะ <laughs> มันเป็นทุกข์ค่ะคันหาคันใหม่มันเป็นทุกข์ค่ะ เอาล่ะเอาเก่าๆนี่ล่ะเฮ็ดไปเรื่อยๆเฮานี่ล่ะค่ะกับบ่ได้เว้าลงก็บ่ได้ลงไปลงคันไปลงเน็ตลงคลิปลงหยังก็ต้องไปลงอันหม้องไวไฟบ้านนะคะก็เลยห่างหายกันไปหลายมื้อค่ะ ตั้งแต่หวยออกมาเลยค่ะ ตั้งแต่หวยออกมาเลยค่ะ อันป้าก็บ่ทันได้ฝันนี่ค่ะ ฝันแต่ว่าฝันอยู่แต่ว่าบ่ได้เป็นเรื่องเป็นราวค่ะ ก็เลยบ่คือสิบ่ทันเป็นตัวเลขดอกค่ะบ่ทันมันเวลานอนมันน้อยค่ะ ก็เลย ตัดงานตัดหยังให้ช่างค่ะช่างก็ให้มาเอาค่ะบ่มีรถไปส่งค่ะ เขาก็ยากยากช่างก็ได้มันอยู่ไกลค่ะ ต้องตัดเร่งงานไว้ให้เขาหลายๆค่ะค่อยได้อั่นบอกเขาเจ้ามาเอาค่ะ ก็เลยยุ่ง คือเหตุผลหลายแต่เนาะยายนี่ว่าสิเนาะบางคนค่ะ ค่ะขอโทษขอโทษค่ะมาแล้วมาแล้วค่ะมาแล้ว เลขมิถิมามาแล้วค่ะ เที่ยวที่แล้วบ่เข้าค่ะ เที่ยวที่แล้วรุดเลย ห่วยมันสิงวดเว้นงวดบ่นี่เฮ้ยจังใด งวด งวดนี้งวดบางเรื่องหันบ่เข้าค่ะ บ่เข้าเลยค่ะ งวดบางเรื่องบ่เข้า ขาดไป สองแต้มหนึ่งค่ะ แต้มหนึ่งให้สองแต้มนี่ละ เพิ่นให้87มันออก89ค่ะ เพิ่นให้มา87มันออก89ค่ะ87 78มันออก89ค่ะ ก็ถือว่าบ่เข้าค่ะบ่เข้า เลขวิ่งกะบ่เข้าค่ะ เลขวิ่งกับบ่เข้า บ่มี4ค่ะ4มาหลาย4มาหลายตัวโพด4มาหลายๆนี่ อย่าเผลอเลยค่ะเลขพี่น้อง เลขพี่น้องค่ะ บ่รู้ว่าสิเป็นตัวได้ค่ะ ที่อันเที่ยวก่อนมันออกมา44เที่ยวก่อนเที่ยวก้อนๆพุ่นน่ะมันออกมา44แต่ว่าเดี๋ยวรอบรุ่นมันออก21ค่ะ มันออกเลขพี่น้องค่ะ ไม่อย่าเผลอค่ะ มันมักสิเป็นจังซั่น ถ้ามาเบิ่นถ้ามาหาบ ถ้ามาหาบเรา บ่เบิ่นก็เลขพี่น้องค่ะ แต่ว่าเที่ยวที่แล้วมาเลขเบิ่นค่ะ ก็มันสิเป็นจังซี่ ตามที่สถิติที่ป้า ทบทวนมาค่ะ <laughs> สถิติที่ป้าทบทวนมา มันมักสิเป็นจังซี่ค่ะ ก็ ฟ้าวเว้าให้ฟังค่ะเลขมิถิมามาแล้วค่ะเดี๋ยวสิลงให้เด้อค่ะ สิลงให้ค่ะ ลงให้ FC มาแล้วค่ะ มาแล้วมานี่เที่ยวนี้มาให้มาสามหางค่ะ ให้มาสามหาง เที่ยวนี้ให้มาสามหาง เดี๋ยวสิลงให้ค่ะ ชอบกระจัดคัดกะเอาไปทะแนมค่ะชอบกระจัดเลย ถ้าชอบใจกระจัดไปเลย เลขวันที่17นี่ มันสิเป็น วันที่16ที่เป็นวันครูแม่นบ่ค่ะ มันสิเป็นวันครูนี่เนาะ ที่ป้าจำบ่ผิดนะวันเด็กวันครูไปจั่งซี้น่ะค่ะ กะวันเด็กนี่มันสิเป็นวันหยังก็ จำบ่ได้แล้วค่ะมันส่วนมากมันสิเป็นวันครู แต่ก็ คิดว่า น่าสิ งวดปีที่แล้วนะคะ ปีที่แล้ว ป้าได้เด้อค่ะเลขวันครู เลขหลังวันครูนะคะป้าได้อยู่ค่ะ ป้าได้อยู่ค่ะ ตกโป๊ะลงมาเลยค่ะ ว่าสิบ่ซื้อ ยุงลายปีที่แล้วนี่ พาผิดพลาดค่ะป้าก็เลยยุ่งเมื่อนั้น ป้าก็เลยยุ่ง ก็เลยไป เอาผ้าเอาหยังไปส่งค่ะ รถก็เสียเพราะรถมือนั้น เมื่อที่หวยออกมือนั้นนะคะว่าสิบ่ซื้อค่ะ พระพิฆเนศตกปกลงมาค่ะ ตกปกลงมาที่เว้าพระพิฆเนศนะคะ นั่นละป้าได้อยู่ค่ะ ป้าได้3ตัวแตกค่ะ งวดที่แล้วองค์วดปีที่แล้วค่ะ นี่วันครูนะคะ แต่ว่างวดนี้สิเป็นจังใดกะ สิทำลายบ่ค่ะทำลายสถิติบ่ <laughs> สิทำลายสถิติบ่ถ้าฟังถ้าเบิ่ง ความฝันป้า แต่ว่าอย่างนี้ยังบ่ทันฝันเป็นเรื่องเป็นราวค่ะ ก็บ่ยังบ่โดนเนี่ยค่ะมื้อนี้วันที่9แล้วค่ะ ยังบ่โดนมื้อนี้วันที่9แล้วก็ เดี๋ยวนี้บ่ทันมีความฝันให้หรอกค่ะคือมาบอกให้สู่ฟังว่า เลขมีที่มาเพิ่นส่งมาให้แล้วค่ะ เพิ่นส่งมาให้แล้ว ถ้าได้ให้เฮาไปเอาเองค่ะ ป้าก็เลยยุ่งก็เลยบ่ได้ไปค่ะ เพราะว่าเพิ่นสิหน้าข้างเคียงเพิ่นสิมาล้างวัด บ่รู้ว่าเพิ่นก็บ่เห็นเพิ่นมาเอิ้นน่ะค่ะมันจังได๋ก็บ่จักแต่ว่าเพิ่นวัด2มื้อมื้อนี้กับมื้อวานมื้ออื่นมื้อนี้กับมื้ออื่นค่ะ บ่รู้คือกันว่าเพิ่นมาเอิ้นบ่เพราะว่าป้า ไปส่งงานหกกะมาค่ะ ไปส่งงานหกกะมาก็เลย บ่ได้อยู่บ้านก็เลยบ่รู้ว่าเพิ่นมาเอิ้นบ่ค่ะ ก็ยังบ่ฮู้ค่ะแต่ว่ามื้ออื่นเช้าสิออกไปอยู่ค่ะสิออกไป หาเพิ่นอยู่นาสิออกไปนาอยู่ค่ะมื้ออื่นเช้าค่ะ สิออกไปอยู่ มาแล้วค่ะ FC มาแล้วป้ากุลลงคลิปให้แล้วบาดนี้ <laughs> บ่รู้ว่าสิลงซุมื้อบ่ค่ะ สิพยายามค่ะสิพยายามเพราะว่ามีรถเป็นลงเน็ตลงคลิปแล้วค่ะ มีเน็ตมีรถไปลงคลิปแล้วป้าก็อยู่กลางป่าพี่เนาะ สิย่างเข้าไปก็บ่ใช่ละ 2-3 กิโลพุ่นน่ะค่ะ กับ สิย่างไปวัดอาจารย์ไข่บ่ค่ำๆก็ได้ <laughs> มันบ่คือเด้อค่ะ กับบ้านอาจารย์ไข่ประมาณกับวัดอาจารย์ไข่ประมาณกิโลนึงค่ะบ้านป้าค่ะ <laughs> บ่ได้ เสวนากับพวกหลายมื้อแล้วค่ะคนมีโชคก็จะไปจังไดมาจังไดโทรก็บ่รับจักเทื่อค่ะ ใจบุญก็เมื่อวานนี่ไปแวะอยู่ค่ะไปแวะแต่ว่าบ่ได้ลงคลิปนำกันค่ะ ไปแวะเล่นอยู่ค่ะ แวะเล่นน้ำใจบุญตัวน้อยค่ะโอ้เพิ่นกำลังเข้าโรงเรียนเพิ่นสิเป็นบ่าวแล้วตัว ใจบุญก็ได้ ชาใหญ่คือหยังนี่ตัวย่าไปหา <laughs> เริ่มมีหมู่เริ่มสิลืมย่าแล้ว <laughs> กะคลิปนี้ก็ บ่มีอีหยังค่ะมีมาอันคุยเล่นกับ FC เท่านี้ล่ะค่ะ กะเดี๋ยวสิลงเลขมีที่มาให้เนาะค่ะเพิ่นลงเพิ่นมาให้แล้วเดี๋ยวสิลงเลขมีที่มาลงในกลุ่มที่ เพิ่นเข้ากลุ่มนะคะเพิ่นเข้ากลุ่มเพิ่นส่งมาให้แล้วค่ะเลขมีที่มา ห้ารอบนี้เข้ารอบที่แล้วบ่เข้ารอบถัดไปนะเข้า57ตรงๆเลยค่ะ57ตรงๆ แต่รอบที่แล้วนี้บ่เข้าค่ะ ผิดแต้มค่ะ ให้มา87ออก89ค่ะ ให้มา87ออก89ค่ะ แต่ให้ถือว่าบ่เข้าค่ะ ไม่เข้าเลยเลขวิ่งก็ไม่เข้า สิร้อยล้อไปนบบ่เนาะป้าดงเฮงนี่สิเศร้าเฮงก็บ่ได้ค่ะ บ่นะงวดบางหันก็ยังได้อยู่ค่ะซีซีก็ยังโดนใจให้ซื้ออยู่ค่ะ เที่ยวนี้นางสิได้อยู่นะแต่เก่าค่ะ เอาคลิปนี้แค่นี้ก่อนค่ะเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ